สวัสดีค่ะคุณกมลวัฒน์โควินนะคะครูปิ๊กนะคะก็คุณผู้ฟังคะครูปิ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะครูปิ๊กก็เป็นผู้ช่วยโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมคะที่เมืองออสโลในประเทศนอร์เวย์ใช่ไหมคะครูปิ๊กคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเบื้องต้นเดี๋ยวขอถามสถานการณ์ที่นอร์เวย์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะครูปิ๊กคะ
เอ่อสถานการณ์ตอนนี้ที่นอร์เวย์ก็ดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็เริ่ม
ค่ะ
เริ่มเปิดเป็นปกติค่ะ
อื
ก็ผู้ติดเชื้อก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้พุ่งเหมือนเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
ม อืม
ก็เริ่มจะควบคุมสถานการณ์ได้บ้างค่ะ
ค่ะยอดของผู้ติดเชื้อล่าสุดนี่ก็คืออยู่ที่ แปดพัน กว่าคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมและเสียชีวิตนะคะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะคุณปิ๊กคะ
โอ้ อันนี้ไม่ได้
สอง สองร้อยได้ไหมคะ
ไม่ได้หาข้อมูลตรงนี้มาประมาณคาดประมาณนั้นนะคะ
อ๋อยังยังเป็นตัวเลข
ไม่แน่ไม่แน่
ยัง
ใช่ค่ะว่ายังเป็นตัวเลขที่ยังไม่ไม่
คงที่อยู่
ไม่ confirm อะค่ะ
อืมดูล่าสุดจากจอห์นฮอปกินตอนนี้บอกว่านอร์เวย์อยู่ที่
ค่ะ
แปดพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คนนะคะผู้ติดเชื้อสะสม
ค่ะ
ส่วนเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าคนเนาะอืม
ค่ะ
ค่ะทีนี้ที่นู่นเนี่ยเขามีการล็อกดาวน์มานานแค่ไหนแล้วอะคะคุณปิ๊กคะ
เอ่อเริ่มล็อกดาวน์มาตอนนี้น่าจะเข้าเดือนที่ ประมาณสองเดือนสองเดือนได้แล้วค่ะ
อืมแล้วเขาเริ่มผ่อนคลายบ้างหรือยังคะครู
อ่าตอนนี้ที่ที่ล่าสุดคือนายกเพิ่งประกาศไปว่า ห้ามเดินทางออกประเทศนอร์เวย์ค่ะอ่าจนถึงวันที่ยี่สิบสิงหา
อ๋อ ค่ะ ก็คืออันอัน
ค่ะแต่ว่าก็คือ
ค่ะ
ค่ะคือคนในประเทศอะค่ะคือถ้าเป็นไปได้คือเขาไม่อยากให้ออกเดินทางนอกประเทศ จนถึงวันที่ยี่สิบสิงหาแต่ว่าก็
อืม
สถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนก็จะเริ่มโอโอเคขึ้นนะคะเริ่มเริ่มเริ่มเปิด ให้ไปให้เดินทางไปในส่วนที่ ที่ปลอดภัยอย่างสวาวบอลอะค่ะนั้นอันนั้นอันนั้นไปได้ ก็จะมีบางจุดที่ไปได้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมหลักๆการเดิน
แต่ก็ยังปิดพรมแดนอยู่
อ๋อปิดพรมแดนนี่หมายถึงเฉพาะคนในประเทศแต่ว่าถ้าเป็นคนอยู่ในประเทศแต่ว่าเขาต้องการกลับประเทศเขาอันนี้เขายกเว้นให้ด้วยไหมคะครูปิ๊ก
ได้ค่ะนั้นอันนั้นคือมันในกรณียกเว้นนะคะแบบถ้าสุดว่าจำเป็นจริงๆ ก็จะต้องเหมือนจะต้องมีใบ
อืม
เอ่อตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ว่าเราปลอดภัยเราไม่ได้มีเชื้อเราไม่เราไม่ได้มีไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลักๆก็เริ่มเริ่มพอจะทราบไหมคะว่าสถานที่ปลอดภัยอย่างที่นอร์เวย์อ่าเอาเอาเป็นเมืองที่ครูปิ๊กอยู่ก็ได้ค่ะที่เมืองออสโลมีสถานที่ไหนบ้างยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนคือตอนนี้ก็คือเหมือนเขาเปิดนะคะก็คือไปได้ไปได้ทุกที่ค่ะ
อืม
เพราะว่าไอ ร้านอาหารก็เปิดแล้วโรงเรียนก็เปิดแล้ว
อ๋อ
แต่ อย่างโรงหนังก็เออยัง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 ไม่เปิดแต่ว่าร้านเสริมสวยมีเปิดบ้างแล้วก็
ค่ะ
ประมาณประมาณเนี้ยค่ะ
อืมก็เริ่ม
แต่ว่าก็คือยังปกติคนที่นี่ก็จะแบบว่าเหมือนเหมือนเดินทางไปสวีเดนไปนู่นไปนี่ใช่ไหมคะแต่นี่ก็คือเหมือนยังปิดก็คือยังไปไม่ได้
อืมและเรื่องของการป้องกันตัวเองอะคะคนนอร์เวย์เขาป้องกันตัวเองยังไงบ้างคะครูปิ๊ก
เอ่อคนที่นี่เขาไม่ค่อยใช้แมสนะคะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ใช้หน้ากากกัน
ทำ ทำไมอะคะครูปิ๊ก
เขา เหมือนเขามีความคิดที่ว่าคนคนป่วยเท่านั้นนะคะที่ที่ที่จะต้องใช้ ใช้หน้ากาก
อืม
ก็คือก็คือคนที่นี่ส่วนใหญ่จะไม่ใช้หน้ากากคือไปไหนก็ ใช้ชีวิตปกติอะค่ะ ไม่ไม่ได้สวมหน้ากากแล้วก็แต่ว่าคือเขาจะเน้นในในส่วนของการล้างมือใช้เจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อืม แล้วหลัก
คิดว่าส่วนใหญ่ในยุโรปจะไม่ค่อยมีใครใช้หน้ากากกันไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเวลาออกไปไหนคือต้องสวมหน้ากากใช่ไหมคะแต่ที่นี่เหมือน
ๆใช่ ใช่
เหมือนประมาณว่าเออถ้าคุณไม่ป่วยคุณก็ไม่ต้องใช้หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่าหลักๆตามร้านตามอะไรต่างๆก็มีขายเป็นปกติอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะมีค่ะมีมีมีขายให้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยเห็นมีคนใช้นะคะคือเขาใช้ชีวิตกันเหมือนเหมือนปกติเพียงแต่ว่า เอ่อ เอ่อรักษาระยะห่างอะค่ะ จากเมื่อก่อนเมื่อก่อนเวลาเจอกันก็กอดกันแล้วก็ทักทาย
อ๋อ
shake hand อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ
ค่ะ
ใช้เกณฑ์การสวัสดีแทน
อ๋อ
<laughs> เหมือนบ้านเรา ใช่ค่ะ
น่ารักน่ารัก และทีนี้ในร้านอาหารอย่างที่เปิดร้านอาหารเปิดให้โรงเรียนเปิดให้เขามีมาตรการอะไรที่เข้มงวดมากคะเหมือนเหมือนอย่างไทยเนี่ยร้านอาหารจะต้องมีอะไรฉากกั้นถ้าถ้าต่ำกว่าหนึ่งจุดห้าเมตรเว้นไม่ได้ก็ต้องฉากกั้น ถ้าเว้นได้ก็ต้องนั่งโต๊ะละคนเขามีเหมือนกันไหม
อืม อ่าก็จะจะจะมีรักอ่ารักษาระยะห่างเหมือนกันนะคะแต่ว่าคือคืออาจจะไม่ได้เข้มงวดเหมือนอยู่ที่เมืองไทยที่ต้องมีมีกระจกกั้นหรือว่ามีอะไรมากั้นอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าให้ให้ เวลาเรานั่งก็คือแบบจากเมื่อก่อนที่นั่งโต๊ะแบบติดติดกันใช่ไหมคะนี่ก็จะอาจจะเว้นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโต๊ะเว้นโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โต๊ะเว้นโต๊ะแต่ว่าก็ถ้าเกิดมาสี่คนก็นั่งโต๊ะเดียวกันได้ใช่ไหม
แค่ใช่ค่ะนั่งโต๊ะเดียวกันได้แต่ก็คือแบบ <laughs> ละละรักษาระยะห่างจากโต๊ะอื่นจากกลุ่มอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมก็จะแตกต่างที่ไทยทีนี้เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาล่ะคะที่นอร์เวย์เขามีความเดือดร้อนเรื่องประท้วงประเทืองอะไรกันแบบนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ ใช่ เอ่อไม่มีนะคะที่ที่ที่เห็นเห็นมาก็คือทางรัฐบาลนอร์เวย์ค่อนข้างจะช่วยเหลือดีนะคะ
อืม ค่ะอย่างเช่นอะไรบ้างค่ะ
ค่ะอย่าง อย่างเช่นเอ่อช่วงที่ที่ที่เขาหยุดหยุดทุกอย่างปิดหมดใช่ไหมคะช่วงที่ล็อกดาวน์ก็คือ
ค่ะ
คน คนก็คือยังได้เงินเดือนตามปกติอะค่ะ
อืม
ค่ะก็คือได้เงินเดือนตามปกติหลังหลังจากนั้น ถ้าเกิดว่า อ่า คุณตกงานหรืออะไรเงี้ยก็จะได้เป็นเหมือนเงินเงินเดือนตกงานนะคะ ก็คือติดต่อทางทางรัฐได้อะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
อ่าจากเอ่อ ใครที่มีหนี้ในแบงก์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะลด ดอกเบี้ยลดอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปตาม ระเบียบค่ะ เขาก็มีเหมือนมีมาตรการช่วยเหลือเรื่องเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้พอสมควรนะคะ
อืม ก็คือจะมีอยู่สองแนวทางถ้าบริษัทแบบเลิกจ้างก็ติดต่อทางรัฐบาลช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือจะมีเหมือนเงินเดือนตกงานให้แล้วก็เราก็เข้าไปเหมือนเหมือนเข้าไปไอ้ลงทะเบียนว่าเราตกงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วถ้าเกิด
แต่ก็อาจจะช่วงนี้ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงในการทำเอ่อเรื่องรอรอเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า คือ คือคนอาจจะโดนเลิกเลิกจ้างเยอะแล้วก็อาจจะไม่ไม่เงินอาจจะเข้าไม่ทันเดือนต่อเดือนอย่างเงี้ยอาจจะแบบอาจจะได้ล่าช้านิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็คือก็คือได้อะค่ะ
อืมและในส่วนของผู้ประกอบการเองอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเกิดปิดเป็นการชั่วคราวไม่เลิกจ้างอันเนี้ยเขาก็จ่ายเงินเดือนให้ปกติด้วยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็เขาก็มีเหมือนเหมือนมีให้ช่วยเอ่อในส่วนของผู้ประกอบการเขาก็จะมีเงินในส่วนนั้นอยู่อะค่ะ
อืม อืมก็จะคล้ายๆกับไทยเนาะทีนี้ทราบมาว่าครูปิ๊กเป็นคุณครูด้วยใช่ไหมคะเป็นครูผู้ช่วยสอนอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเมืองนี้ใช่ไหมคะ
อยู่ที่ใช่ค่ะอยู่เป็นเป็นโรงเรียนอนุบาลค่ะ
อืมแล้วแต่ว่าเขาเปิดเปิดเรียนแล้วใช่ไหมคะครูปิ๊ก
เอ่อเปิดแล้วค่ะเปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษาค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วอย่างของปิ๊กนี่คือคือเปิดมา
อืม
ตลอดนะคะเพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างที่เนี่ยคือถ้าสมมติว่าเอ่อผู้ปกครองของเด็กอะค่ะเป็นเป็นหมอหรือว่าเป็นพยาบาลอย่างเงี้ยคือคือเขาจะไม่สามารถที่จะหยุดงานได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็คือให้ส่งลูกไปที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างโรงเรียนของปิ๊กก็จะมีมีเด็กอยู่สามคนที่ที่พ่อกับแม่เขาเป็นหมอ แล้วแล้วครูก็จะมาผัดกันแบบเหมือนเหมือนวันนี้เวรเธอวันนี้เวรเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเหมือนก็ช่วยช่วยกันนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ม
ก็ก็จะมีเหมือนช่วยเหลือ ผู้ปกครองตรงนี้ส่วนส่วนเด็กคนไหนที่ผู้ปกครองสามารถทำงานที่บ้านได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็คือไม่อนุญาตให้ไปโรงเรียนเลยจะอนุญาตให้เฉพาะที่เป็นลูกหมอหรือพยาบาลเท่านั้นนะคะ
อืมทีนี้โรงเรียนอนุบาลเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยมีการเตรียมการยังไงบ้างคะทั้งเพราะว่าเห็นเปิดมาตลอดเลยอะค่ะเรื่องมาตรการก็ต้องเข้มข้นเข้มงวดอะไรยังไงบ้างคะครูปิ๊ก
ค่ะแต่พอ ก็คืออย่างอย่างของอย่างของอนุบาลที่ที่ที่ปิ๊กสอนนะคะก็คือ
ค่ะ
จะเข้มงวดเรื่อง เรื่องอ่าการล้างมือมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ของเล่นนะคะทุกอย่างที่ ที่ที่เด็กเล่นจะต้องล้างทุกครั้ง
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าของเล่นบางชิ้นที่ไม่สามารถที่จะล้างได้ก็คือไม่ให้เด็กเล่นเลย
อืม
ค่ะก็คือจะต่างจากเมื่อก่อนมากแล้วก็ก็คืออย่างตอนตอนนี้พอเปิดพอเริ่มเปิดจริงจังแล้วแล้วคือเด็กเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมคะก็จะแบ่งเป็นกลุ่มอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างของปิ๊กลงในในก็จะมีจะมีอยู่สองแผนกเป็นแผนกเด็กเล็กกับแผนกเด็กโต
ค่ะ
แผนกเด็กเล็กนี่ก็คืออายุหนึ่งขวบถึงสามขวบซึ่งเป็นเป็นที่ที่ปิ๊กดูแลอยู่อะค่ะ
อืมหนึ่งขวบถึง
ก็จะมีเด็กทั้งหมดสิบสองคน
หนึ่งขวบ หนึ่งขวบอย่างเดียวเลยอ๋อถึงสามขวบ
ถึงสามขวบ หนึ่งหนึ่ง ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเด็กทั้งหมดสิบสองคนแล้วก็ครูสี่คน
อืม
ก็คือจะแบ่งเป็นจะแบ่งเอ่อเด็กสามคนต่อครูหนึ่งคนค่ะ
อืม
แล้วก็คือจะอยู่ในบริเวณของของในส่วนในกลุ่มกลุ่มนั้นเท่านั้นนะคะ
ค่ะ เหมือนต้องคอยเช็คให้อยู่ในวงจำกัดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ตามเด็กตลอดเลย
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะก็คือจะอยู่ในเวลาสมมติว่าเอ่อเด็กคนไหนที่เขาเอ่อต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมหรืออะไรเงี้ยคือก็ต้องไปทั้งกลุ่มเลยค่ะไปด้วยกันทั้งกลุ่มเพราะเราเราไม่สามารถที่จะละสายตาได้แล้วก็คือไม่สามารถที่จะให้ฝากครูผู้ช่วยอีก
อ๋อ
ที่อยู่คนละกลุ่มดูให้เพราะว่าถ้าในกรณีที่เด็กป่วยคือก็จะได้เป็นแค่กลุ่มนี้ที่ป่วยแล้วก็คือจะได้ไม่ต้องไปยกยกทั้งสิบสองคนนะคะ
อืมก็คือไม่
คือป้องกันการแพร่เชื้อ
อืม
ค่ะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะคืออากาศก็จะเริ่มเริ่มดีขึ้นก็คือจะให้เด็กไปใช้ชีวิตในในการเดินป่า
อ๋อ
แล้วก็คือค่ะแล้วก็อยู่ในห้องเรียนจะน้อยที่สุดค่ะเพราะว่าจะไม่จะได้ไม่เกิดการแออัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ห้องห้องก็จะแบ่งเป็นว่ากลุ่มนี้อยู่กลุ่มนี้เท่านั้นจะไม่สามารถที่จะไป เข้าไปอีกกลุ่มหนึ่งได้เลย เด็กกลุ่มนี้ก็ต้องอยู่ห้องนี้อะไรเงี้ยจะมีป้ายชื่อบอกแล้วก็ของเล่นทุกอย่างก็คือจะต้อง
อืม
แยกออกมาว่าเออเป็นของเล่นของกลุ่มนี้นะคะอันนี้อันนี้ของเล่นของกลุ่มนี้ก็คือเด็กไม่สามารถที่จะไปเล่นของเล่นของกลุ่มอื่นได้ ก็คือแบ่งเป็นกลุ่ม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 ใครกลุ่มมัน
อืม
แล้วก็ปกติแล้วที่ที่นี่นะคะเขาจะมี มีมีเป็นเหมือนเวลาให้เด็กไปเดินป่าอยู่แล้วอะค่ะเป็นปกติ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งสองครั้งแต่ว่าแต่ว่าพอหลังจากมีโควิดเข้ามาก็คือ จะส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาอยู่ข้างนอกเดินป่า
อืม
เกือบทุกวันนะคะแล้วก็ถ้าวันไหนที่อากาศไม่หนาวหนาวหน่อยอากาศฝนตกหน่อยก็คือจะแบ่งกันแบบว่าครึ่งวันนะคะให้เด็กเด็กคนที่อยู่ กลุ่มนี้อยู่ครึ่งวันแล้วก็ผลัดกันเพื่อที่จะไม่ให้เด็กหนาวเกินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ถ้าถ้าฝนตกนี่ก็คือก็ยังออกไปอยู่ใช่ไหมคะ
อย่างฝนตกแดดออกหิมะตกคือเขาเขาก็คือให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศค่ะ
โอ
คือจะเป็นอย่างนี้มามาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะที่นี่
้ อืม
แต่เขาจะมีชุดสมมติว่าฝนตกก็จะมีชุดเหมือนชุดแบบป้องกันฝนเอยชุดอะไรนะเหมือนชุดไอ้กันฝนนะคะ
ค่ะ
ถ้าหนาวก็จะมีชุดแบบกันหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นชุดของแต่ละฤดูก็คือฝนตกแดดออกหิมะตกยังไงก็ออกค่ะ
แต่ผู้ปกครองก็ยินยอมใช่ไหมอันเนี้ยดูเหมือนมัน
เขา
adventure มากเลยแล้วเด็กหนึ่งขวบถึงสามขวบเอง
ใช่ค่ะ เขา ใช่ค่ะก็คือเขาเขาสอนตั้งแต่นี้เลยค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะให้ให้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็คือเดินป่านี่คือเขาเดินเป็นประจำกันอยู่แล้วค่ะ
อืม โอ้ได้เด็ก happy ดีไหมคะครูปิ๊ก
แบบเออ เด็กๆ happy ค่ะเพราะเขาได้เห็นหอยทากได้เห็นมดได้นู่นได้นี่คือคือป่าที่นี่จะไม่ค่อยอันตรายเหมือนเหมือนป่าบ้านเราที่มีงูมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือ พวกสัตว์ที่ที่ที่มันมีพิษหรือมีอันตรายเงี้ยจะไม่จะไม่ค่อยมีอะค่ะ
อืม
เขาก็จะได้เห็นหอยทากได้ดูนู่นดูนี่แล้วเขาก็เดินไปถ้าสมมติว่าเราไกลหน่อยเราก็จะเข็นรถเข็นนะคะมันจะเป็นรถเข็นสำหรับเด็กสามคน
อ
แล้วก็เข็นืเดินเข้าไปในป่าแล้วก็ไปนู่นไปนี่พาเขาทำกิจกรรมข้างนอก
ม
ค่ะ
อืมก็ต้องบอก
แต่ถ้าถ้าช่วงโควิดก็จะเยอะขึ้นหน่อยก็จะเป็นกิจกรรมข้างนอกเยอะขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะครูปิ๊กนอกจากเดินป่า
อ่า ก็จะมีการเรียนการสอนข้างนอกอะค่ะ
ค่ะ
บางทีก็เอาพวกวาดรูปหรือพวกอะไรที่ที่เป็นสื่อการสอนไปนั่งเรียนข้างนอก
อื
ถ้าสมมติว่าอากาศดีหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าวันไหนมีมีลมหรือมีอะไรแล้วก็ทำสร้างเต็นท์น่ะในป่า
โอ
แล้วก็ให้เขาอ้ยู่ในเต็นท์ค่ะและให้เขาได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
อยากไปเรียนจังเลยครูปิ๊ก
<laughs> คือการสอนของที่นี่เขาจะแตกต่างจากบ้านเราโดยสิ้นเชิงเลยค่ะเพราะว่าเหมือน
อืม
เหมือนอยู่บ้านเราเขาจะ เอ่อค่อนข้างแบบเอ่อให้อยู่แต่ข้างในห้องเรียนใช่ไหมคะแต่อยู่ที่นี่เหมือนเขาจะให้ให้เรียนรู้
ค่ะ
ข้างนอกมากกว่านะคะ
อืมแต่เด็กๆก็แข็งแรงดีใช่ไหมคะไม่ใช่แบบว่าไปหนึ่งวันเดินป่ากลับมาป่วยอะไรอย่างนี้มีมีไหมคะคุณปิ๊ก
ค่ะ ไม่ไม่ค่อยมีนะคะถ้าถ้าป่วยก็จะเป็นช่วงช่วงเอ่อหน้าหนาวที่เขาจะป่วยกันแล้วก็ คือน้ำมูกก็จะไหลกันตลอดอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นเรื่องปกติ
อืม โอ้
ค่ะถึงน้ำมูกไหลเขาก็เอาออกข้างนอกค่ะ
ค่ะ อืมเนี่ย
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีไข้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ก็คือเป็นปกติ ของที่นี่ที่จะมีน้ำมูกไหลช่วง ช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าบ้านเรานี่เด็กวิ่งครูยังตามไม่ทันเลยนะมีล้มมีอะไรอย่างนี้เด็กยังล้มกันอยู่เลยอ่ะหนึ่งขวบสามขวบเนี่ย
ใช่ค่ะบางทีเขาเขาก็ยังเดินยังไม่ค่อยแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็มีก็ก็มีบ้างบางทีก็ ก็เข็นรถเข็นกันไป
อืมอืม
<laughs> แต่ค่ะแต่เด็กเขาก็เหมือนเหมือนเด็กเขาจะชอบในการที่จะได้เรียนรู้ข้างนอกมากกว่านะคะ
อ๋อ
ได้เล่นหินเล่นทรายได้ได้จับนู่นได้สัมผัสธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะตื่นเต้นมากเวลาที่ที่ได้เห็นหอยทากหรือว่าเห็นรังมดใหญ่ๆในป่าอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ค่ะ
และในส่วนของคุณครูเองอะค่ะมีการดูแลตัวเองป้องกันอะไรยังไงบ้างสำหรับเด็กอะค่ะ
เอ่อคุณครูก็คือตอนนี้คือทำ ล้างมือค่ะ <laughs> ใส่ถุงมือล้างมือใช่ค่ะ
ล้างมืออย่างเดียวเลย อืม
ใส่ถุงมือล้างมือแล้วก็มีเจลแต่คือเขาก็ ในความคิดของปิ๊กคือเขาเขาเริ่มเขาก็ทำได้ดีนะคะ พูดถึงเหมือนเหมือนมาตรการเขาก็เหมือนมีระบบของเขาว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วถ้าทุกคนทำตามที่ที่เขากำหนดไว้อะค่ะ
อืม
ปิ๊กว่ามันก็น่าจะ
อืม
ควบคุมได้
อืม
เพราะอย่างอย่างตอนนี้ก็ยังไม่มีเปิดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษาใช่ไหมตอนนี้ก็ยังไม่มียังไม่มีเอ่อเด็กป่วยหรืออะไรนะคะ
ค่ะ อ๋อมัน
ที่ที่โรงเรียนปิ๊กก็ยังใช้ชีวิตกันปกติอะค่ะ
อืม
ก็ อย่างอย่างที่โรงเรียนก็คือเด็กก็เอ่อเวลาผู้ปกครองมารับหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ให้เข้า ภายในโรงเรียนก็คือรับกันนอกรั้วค่ะ
อืมรับส่งกันนอกรั้วเลย
แล้วเราก็ส่งของ ใช่นอกรั้วโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ก็จะค่อนข้างเคร่งเหมือนกันในในเรื่องการล้างมือแล้วก็เรื่องอาหารก็คือจากเมื่อก่อนทานอาหารที่โรงเรียนได้ทำอาหารให้เด็กที่โรงเรียนใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็คือต้อง ให้เด็กอ่าห่อข้าวมานะคะ
อ๋อทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะห่อใช่ทุกคนค่ะห่อข้าวมาแล้วเมื่อก่อนจะเคยแบ่งอาหารให้เพื่อนทานได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็คือต้องแบบกล่องใครกล่องมันห้ามห้ามแบ่งห้ามแชร์กันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะเด็กเขาบางทีเขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมฉันแบบฉันกินของเพื่อนไม่ได้เพราะปกติเราก็จะแชร์กันว่าแบบแบบ
ค่ะ
ได้ชิมของคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอยากชิมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่ามันตอนนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่ก็มีงอแงบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะเขาบางบางทีเขาก็ไม่เข้าใจอะค่ะอย่างโรงเรียนตอนนี้ก็คือเหมือนเอาต้องกั้นรั้วเพื่อที่จะให้เป็นแบบกลุ่มนี้อยู่กลุ่มนี้จากเมื่อก่อนที่ไม่มีรั้วกั้นสามารถสามารถที่จะวิ่งลงไปเล่นชิงช้าหรือว่าไปไป
ค่ะ อ๋อ
เล่นอ่าสไลเดอร์อยู่กับ กับกลุ่มเด็กโตได้อะไรเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเด็กเล็กเด็กโตก็ต้องแยกกันห้ามเล่นด้วยกันแล้วก็ ทำรั้วกันแล้วเด็กเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อก่อนทำไมฉันเล่นชิงช้าข้างล่างกับเด็กโตได้ทำไมตอนนี้ฉันฉันเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
<laughs> ก็ก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วแล้วก็เราแบ่งเป็นกลุ่มแล้วเขาก็เขาคิดถึงกันนะคะ
อื
เขาคิดถึงเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่เขาที่เขาเคยเล่นด้วยกันแล้วทำไมเขาถึงได้เล่นแค่แค่สามคนอยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
ม ค่ะ
เขาก็ไม่เข้าใจแต่ว่าแต่ว่าพอพอเริ่มผ่านมาได้อาทิตย์หนึ่งเขาก็เริ่มเหมือนเริ่มชินว่าโอเคเขาต้องเล่นในห้องนี้เขาต้องอยู่ในกลุ่มนี้ บางทีเขาก็งอแงบ้างว่าแบบอยากไปเล่นกับเพื่อนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้น
อืม
เขารู้นะคะว่าแบบเออมีโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอธิบายให้เขาฟังว่ามันเป็นโคโรนาไวรัสนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้สบู่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ค่อนข้างให้ความร่วมมือนะคะ
ค่ะ อืมและเด็กในกลุ่มสามคนที่อยู่กับคุณครูนี่เขากอดกันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะก็
อืม
ก็ก็มีบ้างเพราะว่าเขาเขาก็เล่นเล่นด้วยกันนะคะวิ่งเล่นด้วยกันจับกันกอดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีแบบว่าคิดถึงเพื่อนกลุ่มนี้มีเกาะรั้วอะไรส่งซิกกันบ้างไหมคุณครู
มีมีค่ะ
<laughs> นั่นไง
เขาก็แบบแบบแอบส่องแอบส่องดูเหมือนประมาณว่าเขาแบบว่าได้ฝันว่าโอ้ยฉันได้ไปเล่นชิงช้ากับเพื่อนอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออน่าสงสารมากเขาก็ยืนเกาะรั้วดูเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนกลุ่มเด็กโตที่เขาได้เล่นชิงช้าค่ะก็ยืนมองตาละห้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมต้องเด็กโตนี่ต้องเป็นสี่ห้าขวบขึ้นไปเลยใช่ไหมคะถึงจะได้เล่นชิงช้าอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะปกติก็จะได้เล่นเล่นด้วยกันนะคะแต่คือต้องแบ่งเราต้องแบ่งเป็นโซนโซนโซนไปตอนนี้ก็คือ
อืม
ทุกอย่างอย่างชิงช้าเล่นเสร็จก็ต้องล้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็
คือมันมันก็เลยป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้มันแพร่ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะถ้าสมมติว่าเด็กเล็กไปเล่นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวติดมาแล้วคนนี้ก็ปิดทั้งโรงเรียนอย่างเงี้ย
ค่ะ สำหรับคุณครูเองเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้ต้องดูแลมากขนาดเนี้ยเลยอะครูปิ๊กมีความรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
มันหนักกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยมีมีความรู้สึกแบบนี้บ้างไหมครูปิ๊ก
เอ่อ มีมีมีความรู้สึกว่ามัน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 มีรายละเอียดให้ให้ต้องระวังเยอะขึ้นนะคะ
อืม
จากเมื่อก่อนที่ที่ที่เราดูดูเด็กแบบสบายๆแล้วก็ก็คือว่าต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่เดี๋ยวนี้คือต้องแบบ ต้องคอยระวังว่าแบบโอ๊ยล้างมือหรือยังทำนู่นหรือยังทำตามอันนี้หรือยังของเล่นอันนี้เขาเล่นแล้วเราเราลืมล้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมัน
อืม
มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยให้เราต้องกังวลเยอะอะค่ะ
อืม ลำบากไหมคะครู
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ก็หวังว่าให้สถานการณ์มันมันดีขึ้น <laughs> แต่แต่ที่นี่นายกที่นี่เขาเขาดีนะคะเขามีการเหมือน
ค่ะ อืม
เหมือนจัดเหมือนจัดแถลงแล้วก็ให้เด็กเข้ามาถามตอบได้ว่าว่า ทำไมถึงจัดงานวันเกิดไม่ได้ทำไมถึงซัมเมอร์นี้ทำไมถึงไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้แล้วนายกก็จะตอบเหมือนตอบคำถามเด็กกับนายกอะค่ะ
โอ้
ค่ะเห็นนายนายกเขาทำมาแบบนี้สองครั้งแล้วค่ะที่ที่ที่จัดให้ให้เด็กถามตอบนะคะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยค่ะ
อืม อืมมีมีช่องทางมีเว็บไซต์ไหมคะเผื่ออนุมาอยากไปดูอะของคุณปิ๊ก
แล้วเด็ก <laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้
อ่าได้ส่งลิงก์ทางไลน์มาก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กนะคะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่แล้วก็ช่วยกันอ่าผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะก็ดูแลรักษาคุณภาพตอนนี้สุดท้ายอากาศอากาศเป็นยังไงบ้างคะที่นอร์เวย์ตอนนี้
อากาศนอร์เวย์ตอนนี้คือดีมากค่ะมีแดดแล้วก็มีลมนิดนึงอากาศก็เริ่มเริ่มดีขึ้นเพราะว่าใกล้จะ
อืม
summer แล้วค่ะแล้วก็วันนี้เป็นวันชาตินอร์เวย์ด้วยค่ะ
อ๋อ
ทุกคนก็ แต่งตัวกันสวยงามแล้วก็ฉลองกันวันชาติ
อืมฉลองอยู่บ้านใช่ไหม
เพราะว่าตอนนี้
ยังอยู่บ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าคือ ก็อยู่บ้านแล้วก็มาเจอเอ่อ family เจอครอบครัว
อื
ได้ค่ะเพราะว่า
ม
ตอนนี้เหมือนเหมือนเขาเริ่มเริ่มเริ่มเอ่อผ่อนลงบ้างอะค่ะจากเมื่อก่อนที่ห้ามจับกลุ่มกันเกินห้าคนใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ก็คือ
ค่ะ
ก็คือแบบจับกลุ่มกันแบบจัดปาร์ตี้จัดอะไรเงี้ยได้ยี่สิบคนแต่คือก็ต้องรักษาระยะห่างอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย
มีมีคำแนะนำ
คิดว่าต่อไปก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น
ค่ะครูปิ๊กครูปิ๊กแอบกระซิบแอบกระซิบอันนี้อันนี้มีคำแนะนำสำหรับในในไทยไหมเรื่องเรื่องการสอนเด็กอนุบาล
<laughs> ค่ะ
<laughs> เนี่ย
เอ่อ
คือจริงๆอ่ะครูปิ๊ก
ถ้า ใน
ไทยอ่ะ
ค่ะ
ของเรามีคอร์สอะไรแบบนี้นะเพราะว่าอนุมาสัมผัสกับเด็กเหมือนกันแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแพง ถ้าเปรียบเทียบอย่างที่นอร์เวย์เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นคอร์สปกติในหลักสูตรการเรียนเลยใช่ไหมคะครูปิ๊ก
อืม ใช่ค่ะเป็นเป็นปกติเลยค่ะ
อืม ฝากข้อแนะนำหน่อย
เพราะว่า ถ้าเอ่อในความในความคิดของปิ๊กก็คือถ้าสูตร อย่างเด็กอนุบาลอย่างเงี้ยเอ่อในความในความคิดนะคะคือเด็กเขาเขาชอบในการที่จะเรียนรู้ข้างนอกมากกว่าในห้องเรียน
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเป็นเด็กเล็กนะคะเขาได้สัมผัสเขาได้ดู อะไรที่เขาได้ได้เห็นและได้จับต้องด้วยตาเขาอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นการที่เรียนรู้ที่เร็วมากค่ะ
อืม
แล้วเขาจะจำมันมันไม่รู้สิในความคิดพี่คือการเรียนรู้นอกห้องเรียนมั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 นดีมากๆอะค่ะ
อืม
แต่แต่ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเอาไป adapt กับกับที่เมืองไทยได้ไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า อย่าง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 โรงเรียนที่เนี่ยค่ะเขาจะใกล้ป่ามากค่ะ
อืม
คือเดินเปิดรั้วไปก็เป็นป่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือเดินเป็นป่าแล้วถ้าสมมติว่าโรงเรียนไม่ได้ติดป่าอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็นั่งรถกันไปให้มันเข้าเข้าใกล้ธรรมชาติมากที่สุดนะคะ
อ๋อ
แต่แต่อันนี้ปิ๊กไม่แน่ใจว่าที่ที่ไทยจะสามารถทำแบบนี้ได้ไหมที่แบบว่าให้เข้าไปเรียน ศึกษาหรือเดินป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไทยโรงเรียนอนุบาลสมัยประถมเนี่ยติดป่าช้าเลยครูปิ๊ก
<laughs> เพราะว่าเท่าที่จำได้คือตอนที่อยู่อนุบาลก็คือเหมือนเหมือนได้เรียนอยู่แต่ในห้องเรียนนะคะ
ก็ อืม ก็ยังไง
อืมมันจะดีมากเลยถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราได้มีการปรับเปลี่ยนให้ได้แบบว่าเออออกไปดูนู่นดูนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมป่าประเทศไทยก็งูเนี่ยเยอะที่สุดเลย
ใช่ค่ะเนี่ยแหละอันเนี้ยมันอันตรายมากไง
อืม อืมคงคงคงจะต้องมีข้อเสนอแนะแล้วก็ต้องปรับบทกันไปไปเรื่อยๆตามแล้วแต่ประเทศอันไหนสะดวกแบบไหนเนาะ
ใช่ตามแล้วแต่ ใช่ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
อืม ขอบคุณมากเลยนะคะครูปิ๊กพูดถึงอยากไปเรียนเลยอ่ะแบบเนี้ย
ใช่ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ มีมีคอมเมนต์มา จากโปรดิวเซอร์ของเราครูปิ๊กบอกว่าถ้าไปเรียนในป่าของไทยนี่แต้นต่อยแน่นอนเลย
<laughs> ค่ะ
ค่ะ อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะครูปิ๊กแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อโอกาสหน้าได้คุยกันในช่วงแบบนี้อีกหลังอาจจะพ้นวิกฤตไปนะคะเผื่อจะคุยในเรื่องของการเรียนการสอนกันต่ออีกเนาะเป็นข้อแนะนำระหว่างกันนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้ทุกคน เอ่อผ่านวิกฤตเอ่อโลกนี้ไปให้เร็วๆที่สุดจะว่าเศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ